คันนี้คือ Hino TE11 นะครับ
ฮีโน่กินตึกครับ
คือตัวเนี้ยอายุก็หลายปีแล้วแต่ว่าดูแล้วนี่แบบเหมือนรถไม่กี่ปีนะ แล้วก็ดูตัวเครื่อง
ภายในยังไม่ค่อยไม่ได้เก็บมา
อ๋อ สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ คันนี้ หาดูยากมาก
ครับ
คันนี้คืออะไรพี่
เครื่อง 6H 6BF ครับ
6BF
ครับผม
แต่ว่าเห็นภายนอกนี่เป็นฮีโน่เนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหนี่เป็นไง หน้ายาวนะฮะเครื่องอีซูอยู่ในฮีโน่ ส่วน body อีซู วาง
เครื่องฮีโน่
กลับกันเลยสองคันนี้ครับหน้ายาวครับคันนี้อีซูนะครับเครื่องอะไรครับ
HO74 ครับ
ฮีโน่นะฮะ
ครับฮีโน่ครับ
7C ฮีโน่คันนี้เป็นฮีโน่ใช่ไหมครับเครื่องอะไรครับ
เครื่องอีซูครับ
อีซู เดี๋ยวรบกวนพี่เดินหน้าหน่อยได้ไหมครับนี่ให้โชว์แบบให้ FC ดูกันแบบเต็มคันสักหน่อย นี่ฝาโปรงพี่ต้องปิดใช่ปะ โอเคเดินหน้าได้เนาะ นี่นะฮะ คันนี้คือ Hino TE11 นะครับ อายุก็ประมาณสัก 50-60 ปีแล้วฮะ
ฮีโน่รุ่นกินตึกหรือว่าเจ้า TE11 เนี่ยรุ่นนี้ผลิตมาประมาณ62ปีแล้วครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2505 ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ขึ้นเรือมาขายที่ฝั่งไทย รุ่นนี้มากับเครื่อง DS70 ขนาด 7,000 กว่า ซีซี 6 สูบ 140 แรงแล้วก็สาเหตุที่เรียกว่ารุ่นกินตึกเนี่ยเพราะว่า เสียงรอบเดินเบานะมันดังแบบตึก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 แล้วก็เวลาซ่อมเนี่ยค่าซ่อมค่อนข้างจะสูงครับผมจนบางทีเขาแบบใช้คำเปรียบเปยเนาะแทบจะต้องขายบ้านขายตึกเพื่อซ่อมรถ
โอ้โหนี่ ซุ้มเสียงนี่คืออีซู ชัดๆเลยครับ นี่ ตันเต็มซับ พี่คันนี้เห็นว่าตอนมาเนี่ยสภาพเนี่ยไม่ได้อย่างนี้นะ
ใช่ครับไม่ใช่อย่างนี้เลย
แล้วก็อันนี้คือบิวเพิ่งเสร็จเลยถูกไหมพี่
เพิ่งเสร็จนะครับ
โอ้โหแล้วคือบิวจากสภาพเก่าประมาณงบประมาณเท่าไหร่พี่
งบประมาณพอกับตัวรถซื้อรถมาสองฝ้า
ประมาณ2 กว่า กระบะนี่คือลูกเดิมใช่ไหม
ลูกเดิมครับมาตรงนี้เลย
อ๋อแต่ว่าก็บิวกระบะใหม่
ใช่ครับ
โอ้พี่ครับอันนี้คือสีอะไรเนี่ยพี่
เขาเรียกสีทองสีเหลืองอมทองมั้งครับ
สีเหลืองอมทอง นะครับคันนี้เป็นเครื่อง Isuzu ตัวไหนพี่
มัน 6BF
6BF
ครับ
6BF แล้วก็เกียร์อะไรพี่
เกียร์มันเป็น5เกียร์ไม่แน่ใจยังไม่ได้ดูว่ามันเป็นเกียร์ของอะไร
อ๋อแต่ว่าเป็น5เกียร์เดินหน้า
ใช่ครับ5เกียร์เดิน
แล้วก็ช่วงล่างเพลาท้ายเหรอพี่
พอท้ายเป็นของฮีโน่ครับฮีโน่ใหญ่
ฮีโน่ คันหน้าเหรอครับ
คันหน้าน่าจะเป็นคันเดิม ยังไม่ได้เปลี่ยน
คันเดิมก็ของฮีโน่เนาะ ใกล้เคียง น่าจะใช่ เพราะอีซูน่าจะแบบโน้นๆหน่อยเนาะ
ครับ
เล็กๆหน่อย ทรงฮีโน่นะครับประมาณนี้ นี่เลยครับ นี่ก็คือตัวเนี้ยอายุก็หลายปีนะแต่ว่าดูแล้วนี่แบบเหมือนรถไม่กี่ปีนะ
ใช่
เนี่ยครับแล้วคัสซีตัวนี้คือมาใหญ่เลยพี่นะ
<laughs> ไม่ใช่เลยครับ
คัสซีมาใหญ่เลยแล้วหม้อลมอันนี้คือมาตั้งแต่แรกเลยพี่
มาแต่แรกเลยครับ
อ๋อเป็นหม้อลมใหญ่มาเลย
ใช่ครับ
ช่วงล่างใหญ่หม้อลมใหญ่
ใช่
แล้วก็ เวลาแบบขึ้นบ่ออะไรเงี้ยพี่ เหนื่อยไหมฮะเอาจริง
ไม่เหนื่อยครับเพราะมันเป็นรอบช้าครับ
ไม่เหนื่อย อ๋อรอบช้าแล้วก็เครื่องเทอร์โบด้วย
ใช่ครับ
ก็ทำให้ เวลาเข้าหน้างานอะไรเงี้ยนะก็เหนื่อยนะลงแต่ว่าคือคัสซีพี่เขาเนี่ยใหญ่มากผมว่าใหญ่กว่าพวก TX อีกนะพี่นะ TX รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเล็กกว่านี้แต่ว่าอันนี้คือแบบคัสซีใหญ่เลยนี่เพลาท้ายเขาก็เป็นเพลาท้ายใหญ่เลยนะครับเป็นช่วงล่างใหญ่เลยเป็น8น็อตเป็นน้ำมันนะฮะ กระบะยาวประมาณกี่เมตรนะพี่
ไม่แน่ใจน่าจะประมาณ4 เมตร 10ครับน่าจะได้4
ได้อยู่เนาะ
เมตร 10 4 เมตร 20ครับ
ประมาณ4 เมตรกว่า เนี่ยแล้ว ลืมถามอู่ไปพี่บิ้วมาจากอู่ไหนครับเนี่ย
อู่แถวบ้านครับชื่ออู่ช้างการช่างครับ
อู่ช้างการช่างอ๋ออยู่แถวบ้าน
ครับ
อยู่ทางไหนของลาดลีพี่
อยู่บ้านโคกแกงครับตำบลข้าวแหลง
เขาแรงโคกแจง
ให้ตำบลธรรมเส้นครับ
อ๋อธรรมเสน
ครับ
โพธาราม
ครับ
อ๋อ นี่เป็นไง แล้วอันนี้ชอบมากเลยโอ้โห เป็นไง เลด
ไอเดียพ่อ
อ๋อเหรอ
ออกแบบเอง
โอ้ก็ลายเหมือนเป็นทอยเนาะ
นี่เขาก็ออกแบบเองพ่อเขาออกแบบเอง
เหรอ โอ้ นี่ครับ สวยๆเลยอันนี้ก็คือจะเป็นอารมณ์เหมือนแป๊บเลดกันดินตกนะฮะ เนี่ยมีอันนี้เขาเรียกว่าทับทิมนะพี่เนาะทับทิม แล้วก็เป็นเลดตอกลาย โอ้สวย กระบะนี่ก็ทรงแบบหน้ายาวเดิมๆเลยเนาะ
ใช่ ก่อน
หน้ายาวก็กระบะเขาจะมาทรงประมาณนี้นะครับอารมณ์แบบกึ่งๆแบบท้องเรือประมาณนั้น ท่ออันนี้โอ้โหท่อพี่เท่มากเลยท่อใครพี่
ท่อช่างติ๊กครับ
ช่างติ๊กโพธาราม
ครับ
ของดีลาลีนะ
ครับ
นี่ ท่อเลดท่อคู่ออกหลังเก่งนะฮะอย่างเท่เลย นี่แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นไอเดียของพ่อพี่เนาะ ก็เป็นแบบเลดบิดเกลียว
ใช่ครับ
นี่ สวยๆเลย นี่ครับคือเห็นหน้าแปนแดงเงี้ยเดาไว้เลยว่างานช่างติ๊กแน่ <laughs> นี่เอกลักษณ์เลยนี่แล้วก็หม้อพักสูตรช่างติ๊กแล้วก็ดูตัวเครื่อง นี่ Isuzu 6BF นะครับ BF นี่น่าจะอยู่ในพวกจัมโบ้ไหมใช่ไหม เนี่ยครับ เทอร์โบนี่เอามาก่อเองหรือว่ามากับรถเลย
มากับรถแล้วครับ
อ๋อมากับรถเลยโอ้เดี๋ยวก็พี่ได้ของมาเยอะเลยเนี่ย อู้ ได้มาประมาณเท่าไหร่พี่
24ครับ
240,000คันนี้ซื้อมาประมาณ240,000เดี๋ยวรบกวนพี่ปิดฝาโปรงหน่อยครับ นี่เทอร์โบก็เหมือนกาเลตนะพี่นะโบกาเลต AR ตระกูล AR นี่ข้างหน้านะครับ บอกเลยว่าหล่อมาก ชื่อนี้เขาเรียกชื่ออะไรนะพี่
ฮีโน่กินตึกครับ
กินตึก
ครับ
กินตึกเป็นอาหาร ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเรียกชื่อนี้พี่นะ
เมื่อก่อนเขาซ่อมรถกันเขาจะเรียกเขาจะ ยังไงขายบ้านขายตึกซ่อมกันนะครับ
อ๋อแสดงว่าเหมือนซ่อมแพง
สมัยก่อนนะเห็นพ่อบอกมา
อ๋อคือเหมือนว่าอะไรแพงซ่อมแพงประมาณนั้น
แล้วเครื่องมันจะดังตึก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 เลยเครื่องเก่าครับ
อ๋ ออย่างนี้นี่เองด้านหน้าอันนี้ก็ ชุบหรือว่าไงพี่อันนี้หรือว่าเลด
ด้านหน้านี่ชุบมาครับของเก่าของเดิมเลย
อ๋อชุบมา อ๋อของเดิมมา
ของเดิมมาชุบใหม่ครับ
ชุบจากไหนมาพี่อันนี้
ม้วนเฮงครับ
ง่วนเฮงนี่ ง่วนเฮงนี่คือเป็น โรงชุบที่หลายคนแบบไว้ใจนะคือชุบสวยเลย ด้านหน้าก็ประมาณนี้ข้างหน้านี่คืองานเดิมเลยพี่กระชนเนี่ย
อันนี้สร้างใหม่
อ๋อสร้างใหม่
อันเก่าผุ
อ๋อลู่ลม aerodynamic นี่ รูปทรงเขาจะแบบโค้งมนหน่อย แล้วไฟหน้าอันนี้ไฟหน้าเดิมพี่
ไปหน้าเดิมครับมากับรถเลย
โอ้โหโคอิโตะ นี่ครับไฟหน้าโคอิโตะด้วยฝั่งซ้ายรอไหมโคตรลอยนะ ล้อชุบนะครับ กระทะล้อชุบโครเมียมยางเบอร์ 9.00 R20 นะเป็นยางเรเดียนแบบมียางใน นี่ ฮีโน่ TE11 ฮีโน่รุ่นกินตึก นี่คอยร้อนแอร์อยู่ตรงใต้เก่งด้านหลัง นี่อย่างนี้เลย โอ้โหท่อพี่แกคือแบบ เท่เลยครับเป็นท่อเลสนะฮะท่อเลสออกข้างซ้ายขวา พี่ขอชมภายในหน่อยพี่
ได้ครับได้ครับ
ดูหน่อยว่าภายในเขาเป็นยังไงนะ
ภายในยังไม่ค่อยไม่ได้เก็บมา
อ๋อ
เอาคร่าวๆก่อน
นี่คือไม่เก็บเลยพี่นะมองหุ้มหนังจะดูดีนะเนี่ยโอ้โหแล้วเบาะเบอร์โห เบาะนี่ก็เป็นแบบเบาะตัวใหม่แล้วครับนี่ เพดาคือพี่เขาหุ้มหนังหมดเลยนะ โอ้โหนี่พื้นเพลินนะครับคือพี่เขาปูหนังใหม่หมดเลย เนี่ย เบาะเบอร์ก็เปลี่ยนใส่เบาะตัวใหม่แล้วฮะโอ้โหตรงกลางที่เก็บของนะฮะ เป็นลังเลดนะครับเป็นลังเลด เดี๋ยวขอดูฝั่งหน้าปัดหน่อยพี่ แจ๋วเลยอะ ข้างในคือสภาพดีมากคันนี้สภาพดีมากเลยนะพี่ ทั้งคัดทรงคัดซีทั้ง ภายใน เนี่ย โอ้โห อันนี้พี่ใช้บูทประมาณกี่ปอนด์นะพี่
15ครับ
15 ปอนด์โอ้ นี่ คือหน้าปัดเดิมนะครับหน้าปัดเดิมเขาเลย
ไม่กล้าอัดแรง
นี่ เป็นไง เกียร์เกอร์นี่ประมาณนี้ภายในอันนี้พี่ได้ตัดผุไหมพี่
ไม่เคยไม่ได้ปะเลยครับมีแค่ชายประตูที่ว่าต้องปะผุใหม่
แสดงว่ามันก็ไม่ผุอ่ะ
ไม่ผุมากครับ
เหรอ โอ้โหทุกคน แน่นอนจัดคันนี้ นะฮะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่ ผมว่าสวยมากแล้วก็หาดูยากด้วยรุ่นเนี้ยหาดูยาก
หายากครับ
หาดูยาก
ในร้านลีน่าจะมีคันเดียวมั้งครับรุ่นเนี้ย
ใช่ไหม
น่าจะมี
ปกติเจอแต่ TX เยอะนะ
ใช่ครับส่วนมากจะเป็น TX เยอะ
ปกติเจอ TX เยอะแต่ว่าคันนี้เป็นฮีโน่นะครับ โอ้โหนั่นแหละฮะ ของหายากจริงๆหายากเลยนะครับโอเคก็ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย ยอด